สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะมาขอรีวิวเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาทนี้ มีอยู่เหรียญหนึ่งนะครับ ผมเพิ่งได้มาแต่ว่า3เหรียญนี้ ผมเพิ่งได้มาครับยังไม่ทำการล้างหรอกครับเพราะว่าเพิ่งได้มาวันนี้ครับยังไม่ค่อยมีเวลาตอนล้างก่อนครับทีแรกว่าจะล้างอยู่หรอกคิดไปคิดมา รู้สึกจะเสียเวลาครับ คิดถึงพี่ๆเพื่อนๆน้องๆครับก็เลยรีบหน่อย รีบไปแล้ว ก็เลยมารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆดูแหละครับ เพราะว่ามีอยู่เหรียญหนึ่งครับ ระหว่าง3เหรียญนี้ ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากครับท่าน ครับอันดับต้นๆเลยนะครับไม่ธรรมดานะครับเหรียญนี้ ผมก็เลย เพราะว่าได้วันนี้ครับมันมีอยู่น้อยนักน้อยหนานะครับที่จะได้เจอง่ายๆนะครับเพราะว่า มันไม่ใช่อย่างที่คิดหรอกครับปีพ.ศ.นี้ เพราะส่วนมากเนี่ยแต่เจอ ได้มันก็ไม่ใช่อย่างนี้แล้วครับ มันจะเจอยากหน่อยกว่าจะหาได้แต่ละเหรียญเนี่ยมันก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ แต่ปี นี่ครับปีแรกครับ ดูก่อนนะครับปีพ.ศ. 2554 ไม่ได้ติดอยู่ใน1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับปีพ.ศ. 2554 นี้ ดูด้านหน้าก่อนครับ เป็น อรุณ เป็นเหรียญ อะไรครับเนี่ย คิวโปนิเกิล สอดไส้ทองแดงครับท่าน เส้นผ่าศูนย์กลางเลยครับ24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 66.0 กรัมพอดีครับทั้ง3เหรียญเท่ากันหมดเลยนะครับเนี่ย ส่วนด้านหลังนะครับเป็นพระอุโบสถโอสถ เบญ วัดเบญจมบพิตร อุ้ยอันนี้มันเหรียญพระบางครับ เหรียญบางครับนี่พระเศียรใหญ่ครับเพราะว่าไม่ใช่พระเศียรเล็กนะครับเนี่ยผมลืมดูผมก็มั่วๆไปเลยตายแล้วทีนี้ แก้ไขก็ไม่ทันแล้วครับโทษทีนะครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆครับ นี่ครับ เป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตร ดุสิตวรารามนะครับเนี่ยสำหรับ3เหรียญนี้ครับเป็นเหรียญ น้ำหนักใกล้เคียงกันครับอันเดียวกันหมดเลยครับน้ำหนักครับ นี่ครับแต่ว่า ผมเปรียบเทียบให้ดูคือ นี่ครับเหรียญนี้ครับพระเศียรเล็ก เป็นปีพ.ศ. 2500 อันนี้คือ พระเศียรเล็กพ.ศ. 2554ครับ ส่วนเหรียญนี้คือ พระเศียรเล็กครับเนี่ยดูครับเนี่ยนี่ครับภูมิพลอดุลยเดชอยู่ด้านหน้านะครับ รัชกาลที่9อยู่ด้านหลังนะครับนี่ครับ ปีพ.ศ. 2541ครับท่านนี่ครับเหรียญนี้ครับ เป็นเหรียญที่ติดอันดับ1ใน10ที่หายากครับท่านติดอยู่อันดับที่5ครับท่านผลิตที่7,863,000เหรียญเองครับท่าน สำหรับนี้ครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ยังหายากกว่าปีพ.ศ. 2553ติดอยู่อันดับที่3ด้วยนะครับไม่ธรรมดานะครับ ปีพ.ศ. 2553กับ51นี้หาง่ายกว่า ปีพ.ศ. 2551นะครับเพราะว่า ผมลองหาดูแล้ว ภายในเดือนหนึ่ง ผมไม่ได้เจอเลยครับเดือนที่แล้วครับปีพ.ศ. 2541ไม่ได้เจอสักเหรียญเลยครับเพิ่งเจอวันนี้นะครับฟุกมากเลยครับแล้วผมเจอปีพ.ศ. 2553 8เหรียญครับแล้ว51 14เหรียญครับท่านคิดดูเองแล้วกันว่าอันไหนหาง่ายกว่ากันครับ นี่ครับปีพ.ศ. 2541เนี่ย มันไม่ใช่คิดว่าจะไปหาเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ใช่นะครับ ตอนนี้มันหายากมากแล้ว ไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนโอเคครับ ตอนที่ผมเข้าวงการใหม่ๆนะครับที่ว่า ชอบเก็บเหรียญสะสมเหรียญนี้ตอนนั้น ก่อนที่ผมเอาไปขายนะครับผมมาเลือกอยู่ตั้งนานครับ ตอนนั้นยังไม่มีใครบูมเท่าไหร่ครับไม่คิดว่าจะเอาเหรียญออกมาขายมากมายก่ายกองขนาดนี้ตอนนั้นใครมีก็เก็บไว้ไม่สนใจด้วยครับบางคน ไม่สนใจว่าเหรียญด้วย แต่พอโควิดเข้ามาปุ๊บ เหรียญมีอยู่เท่าไหร่ไปค้นหาครับทีนี้ คนไปค้นมาเจอก็มาขายเรื่อยๆเรื่อยๆหลังจากราคาที่พุ่งขึ้นสูงถึง200-300ลดลงมา ลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวนี้เหรียญเหลือเหรียญ หนึ่งประมาณ50 บาทครับที่ผ่านการใช้แล้วนะครับปีพ.ศ. 2541เนี่ย ลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแหละครับ จนไม่รู้ว่าจะเอาไปขายยังไงต้องเก็บไว้ก่อนครับรู้สึกว่าราคามันจะ ถูกซะเหลือเกินครับหลังจากที่มันพุ่งขึ้นไปถึง300-400แล้วครับ แต่ก็ปีพ.ศ. 46ก็เช่นกันครับ ที่ผ่านการใช้แล้วคุณแบงค์เข็มเพชรตอนนั้นเมื่อ3 ปีก่อนหรือ3 ปีกว่าๆก่อนเขาซื้อเหรียญละ400ครับที่ผ่านการใช้นะครับบูบูบี้บี้นี่แหละแต่ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจแล้วนะครับมันจะถึงไหม แต่สำหรับปีพ.ศ. 40ไม่ต้องพูดถึงหรอกครับ ไปไกลแล้วครับหมื่นกว่าหมื่นกว่าแล้วในนี้ถ้า UNC ครับ ถ้าปกติที่ผ่านการใช้แล้ว 7-8 พันนี่แหละครับไม่ถึงหมื่นหรอกครับ ตามที่ผม ดูตามเพจ ตาม Facebook ดึกแม้แต่ตามกลุ่มต่างๆใน Facebook นั่นแหละครับที่เขารับซื้อขายกันอยู่ครับ ก็เข้าไปดูเรื่อยๆนะครับเพราะผมเป็นคนชอบสะสมเหรียญแล้วก็คิดว่าสักวันหนึ่งสิ่งที่ ผมเก็บไว้ หรือว่าล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเก็บไว้เพื่อเป็น คิดว่าเป็นความสุขทางใจนั่นนะมันไม่ใช่ครับเมื่อ ถึงเวลาจริงๆผมก็จะปล่อยครับปล่อยให้ ราคาที่เหมาะสมแล้วกันครับไม่ใช่ว่าจะปล่อยคิดจะปล่อยก็ปล่อยเลยคงไม่ได้หรอกครับต้องหาราคาที่เหมาะสมก่อนนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2541 เนี่ย สวยงามนะครับเนี่ยยังไม่ทำการล้างครับสวยดีมากดูขอบเฟืองครับใส่ปิ้งเลยนะครับเนี่ย ขอบเฟืองครับ ยังคมชัดแจ๋วเลยนะครับ นิกเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยดูครับแล้วก็ดูด้านหน้าพระองค์ท่านครับ ถ้าล้างแล้วมันจะใสวิ้งกว่านี้สวยงามมากกว่านี้นะครับ ดูดิครับ เหรียญนี้ มีรอยบุบรอยบี้ก็มีครับแต่ไม่เยอะครับนิดนึงครับ พอที่เราจะเก็บสะสมได้สบายๆแล้วครับแบบนี้ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับถ้ามีนะครับ แบบนี้ ท่านคิดว่าหาง่าย ก็บางคนหาง่ายครับ แต่ไม่ต้องมาซื้อเขาหรอกนะครับมันพอหาได้อยู่ในท้องตลาดทุกวันนี้ เพราะผลิตมาเยอะอยู่เหมือนกันครับ ตั้ง7 ล้านกว่าเหรียญ7,800,000 กว่าเหรียญครับ นี่แหละครับท่านคิดดูว่ามันก็พอจะหาได้อยู่นะครับ แต่ส่วนมากเนี่ย ถ้าเรามีนะครับถ้าเราอยากได้เยอะๆก็ซื้อจากนักสะสมนี่แหละครับหรือว่าอยู่ตามเพื่อน บอกเพื่อนก็ได้ครับบอกเขาว่า ถ้าใครมีเหรียญ5 พ.ศ. 2541 รัชกาลที่ 9 เอามาให้เขาหน่อยเสนอไปเลยครับ20 บาท 50 บาทอะไรก็แล้วแต่บางคนไม่รู้หรอกครับเราจะซื้อไปเพื่ออะไร บางคนไม่ชอบเหรียญ แม้แต่ดูอยู่ครับ ดูแต่ไม่รู้หรอกครับบางคนไม่รู้จริงๆว่าเหรียญจะเอาไปทำไมอย่างนี้นะครับ จะเก็บจะซื้อไปทำไมจะเก็บทำไมเพื่ออะไรอย่างนี้นะครับ แต่คนที่รักเหรียญชอบเหรียญเขาไม่คิดอย่างนั้นเขาบอกว่านั่นแหละคือความสุขของเขา แต่บางคนบอกว่า หวังกำไรในวันข้างหน้าอย่างนี้แหละครับเช่นผมนี่แหละครับ ก็ยอมรับนะครับว่าเป็นจริงๆส่วนดูเหรียญที่3นี่ครับเนี่ยปีอะไรเอ่ยเนี่ย ภูมิพลอดุลยเดชด้านหน้าพระองค์ท่านแล้วก็ด้านหลังคือ รัชกาลที่9ครับท่านดูกรอบเฟืองครับเช่นเคยครับใสบิงครับ คมชัดเหมือนเดิมครับเนี่ยสำหรับเหรียญนี้นะครับยังไม่ทำการล้างเช่นเคยครับ ปีอะไรครับเนี่ยคือประเทศไทยครับอยู่ฝั่งนี้ครับ ประเทศไทย อยู่ฝั่ง สายมือนี้ครับนี่ประเทศไทยครับพ.ศ. 2548 ครับท่านนี่3เหรียญ3 พ.ศ. นะครับ548ครับ เป็นพระเศียรใหญ่นะครับเนี่ย48หรือ44ครับเนี่ยมันมองไม่ชัดเจนเลย 48ครับท่านไม่ใช่44ครับพ.ศ. 2548ครับท่านเนี่ย แล้วก็ข้างล่างก็5 บาทแล้วก็5ครับนี่แหละครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับ อย่าลืมนะครับครับนี่ก็คือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามนะครับเนี่ยตรงกลางนี้ครับสวยงามครับเนี่ย เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมครับแบบนี้นี่ก็อีกเหรียญหนึ่งครับที่น่าเก็บสะสมครับเป็น3เหรียญที่โอเคเลยครับเนี่ย โอเคมากครับสำหรับ3เหรียญนี้นะครับ เหรียญหนึ่งเป็นพระเศียรบาง อีกเหรียญหนึ่งติด1ใน10อันดับที่หายากอีกเหรียญหนึ่งไม่ได้ติดครับแต่เป็นพระเศียรเล็ก ทั้ง3เหรียญนี้ ท่านคิดว่า ราคาถ้ารวมกันมันเท่าไหร่ผมไม่รู้หรอกนะครับถ้าเราจะตีอย่างละเหรียญแบบนี้ไม่ได้แน่ เพราะติดใน1ใน10อันดับแค่เหรียญเดียวคือเหรียญนี้ครับ อีก2เหรียญนี้ไม่ใช่ครับพระเศียร ใหญ่กับพระเศียรเล็ก2อันนี้ ขายต้องขายเป็นคู่แต่ไม่ใช่คู่แบบนี้ครับคู่คือ5พ.ศ. 51มี2บล็อกพ.ศ. 50มี2บล็อกประมาณนี้แหละครับ แต่ว่า ท่านคิดเลยครับว่า ปีพ.ศ. 2541เนี่ย ท่านจะหาได้ง่ายๆถ้าท่านไม่ซื้อเขานะครับตอนนี้ คิดว่าจะไปหาที่ไหนง่ายๆแล้วคงไม่มีแล้วนะครับ